โรงเรียนที่ผู้ชายห้ามเข้า ตอนนี้เคนก็อยู่หน้าโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนอนุบาลและโรงเรียนสตรีประจำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ถูกก่อตั้งมานานมาแล้วกว่า 150 ปี ซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนนี้มัน exclusive มากๆ อย่างที่เคนบอกไปเนอะไม่ว่าคนจะมาส่งของหรืออะไรก็ต้องเป็นคุณผู้หญิงทั้งหมดนะครับแต่วันนี้เคนก็ exclusive มากๆที่ได้เข้ามาดูโรงเรียนนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แล้วก็การใช้ชีวิตของนักเรียนอยู่ที่เนี่ยหนึ่งวันมันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้เคนก็อยู่ที่ทางเข้าหน้าโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยวันนี้เคนเตรียมมาเป็นนักเรียนเนาะก็จะเหมือนมีกระเป๋านักเรียนมา ซึ่งก็จะมีการสแกนก่อนว่าเรามีของอะไรต้องห้ามเข้าโรงเรียนหรือเปล่าอย่างโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ไม่สามารถเอาเข้าโรงเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนานะครับเดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่าว่านักเรียนวัฒนาเนี่ยเข้าเรียนเป็นยังไงบ้าง ต้องมีการตรวจของนะครับว่าเรามีของต้องห้ามหรือเปล่า ขอบคุณครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยโทรศัพท์ห้ามเข้านะครับ ก็จริง ๆ ที่นี่ก็เน้นเป็น no phone zone แล้วกันเด็กๆ จะได้โฟกัสกับการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ครับก็นักเรียนที่นี่ทุกคนนะครับก็จะมีบัตรประจำตัวนักเรียนเนาะแล้วก็เวลาเข้าเรียนก็ต้องสแกน เวลาออกจากโรงเรียนก็ต้องสแกนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับก็จะเป็นเครื่องแบบนี้เลย ซึ่งเราสามารถสแกนได้ ประมาณนี้ครับนี่ก็ต่อเนื่องมาจากทางเข้าโรงเรียนหลักนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆศาลาเนาะทางเดินเข้าโรงเรียนนะครับ ก็จะเห็นว่าโรงเรียนนี้เห็นได้เลยว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานตึกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงความโบราณหรือว่าความมีเอกลักษณ์ของตัวเองไว้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในโรงเรียนวัฒนาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ยคือหอนาฬิกานะครับ ซึ่งโรงเรียนวัฒนานะครับมีรับสอนตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงม .6 เลย แต่ว่าฝั่งที่เป็นประจำเนี่ยจะบังคับตั้งแต่ม .1 ถึงม .6 ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องกินนอนแล้วก็เรียนอยู่ที่ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็กลับบ้านวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนค่าเล่าเรียนก็จะเริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะครับไปจนถึง 230,000 บาท แล้วแต่ชั้นเรียนแล้วก็แล้วแต่โปรแกรมที่น้องแต่ละคนเลือกเรียนนะครับ แล้วก็จริงๆโรงเรียนนี้มีศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณมินนี่นะครับจากวง G Idol คุณแป้งล่ำซำหรือว่าคุณมากกี้ราศีนะครับดารานักแสดงจริงๆวันนี้เคนก็ได้มีโอกาสเดี๋ยวจะได้ไปคุยกับอาจารย์ของมินนี่ด้วย ข้างหลังเคนนะครับจะเป็น chapel ของโรงเรียนนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีกิจกรรม Chapel Time นะครับก็จะมีการร้องประสานเสียงของนักเรียนวัฒนาเดี๋ยวตามเคนเข้ามาดูกันดีกว่าว่าเขาร้องเพราะกันขนาดไหนครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงสรรเสริญพระเจ้าของวัฒนา Girl Chorus นะครับก็เรียกว่าเพราะมากแล้วก็ Exclusive มากๆเพราะปกติกิจกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นานๆทีมีครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวตามไปดู Facility อื่นๆกับเคนดีกว่าครับ เวลาพูดถึงโรงเรียนประจำก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับที่เป็นหอนอนก็ข้างหลังเนี่ยเป็นหอนอนของฝั่งมัธยมนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะนอนด้วยกันหลายๆคนเป็นร้อยๆคนเลยเราก็จะมีเตียงเป็น2ชั้นนะครับแล้วก็ที่เนี่ยพิเศษเลยตื่นค่อนข้างเช้าเหมือนไปถามนักเรียนมาตื่นกันตี 5:30นะครับแต่ว่าในทางกลับกันโนเขาก็เข้านอนค่อนข้างเร็วเหมือนกันแล้วแต่มอแต่ว่าถ้าจะเป็นมอเด็กๆหน่อยก็จะเริ่มนอนตั้งแต่2ทุ่มแล้วก็3ทุ่มขึ้นไปนะครับตอนนี้เคนก็อยู่กับคุณลอร่าผู้ช่วยผู้จัดการนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งคุณลอร่าเนี่ยพิเศษมากๆเลยเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยอาจจะฝากคุณลอร่าเล่านิดนึงแล้วกันว่า
อือฮึ
หอนอนเนี่ยนักเรียนเป็นยังไงบ้างเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะการนอนหอนอนเนี่ยค่ะสมัยก่อนเนี่ยเริ่มต้นเร็วมากป .5 สมัยเนี้ยเริ่มต้นที่ม .1 สมัยอล่าเนี่ยก็คือตื่นตี 5:30ตื่นแล้วตื่นเลยมีพี่เวรมาปลุกมีครูมาปลุกแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยก็จะมีการตื่นด้วยเสียงเพลงให้เลือก request เพลงด้วยนะคะว่าจะเป็น K-pop โน่นนี่เพลงนั้นเพลงนี้เด็กประจำนะคะจะได้เรื่องของ skill ทักษะการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันมากมันแบบฝึกนิสัยอะ
เคนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเคยไปอ่านเหมือนกันว่าถ้าเรา complete task อย่างการเก็บเตียงตอนเช้ามันก็เหมือนเป็นการทำ accomplishment หรือว่าการแบบทำความสำเร็จเล็กๆขึ้นมาตอนเช้าซึ่งมันจะ build up หรือว่าทั้งวันเนี่ยไม่ว่าเราจะเจออะไรก็จะเจอที่ยากขึ้นก็จะแบบสามารถทำมันได้ดีขึ้นด้วย
Exactly.
ตอนนี้เคนก็อยู่ที่โซนอนุบาลของโรงเรียนนะครับซึ่งก็เป็นอีกห้องสมุดหนึ่งของเด็กอนุบาลก็โรงเรียนนี้มีห้องสมุดหลายที่นะครับมีหนังสือมากกว่า 50,000 เรื่องเลยแล้ววันนี้เคนจะทำกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเล่านิทานให้น้องๆอนุบาลฟังนะครับตามมาดูกันดีกว่า This time he jumped out and said boo เอาน้องแมวมาช่วยเนาะต้องติดดาวให้ตัวเองหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำได้ดีครับ จะมีนกนะครับที่ชื่อโรเบิร์ตคือได้แจ้งมาจากทางโรงเรียนว่าเป็นนกที่อยู่เคียงข้างโรงเรียนวัฒนามาตลอดเลยแล้วก็ถ้านกเสียไปมีตัวใหม่มาก็จะชื่อโรเบิร์ตตลอดนะครับเอ๊ะมาแล้ว โรเบิร์ต รู้งานรู้งาน โรเบิร์ตโรเบิร์ต
งานมีหลายขั้นตอนเอาแต่ละขั้นตอนมา
ขอตอบครับ2/25ป่ะครับ ผิด ผิดใช่ไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมโรงเรียนวัฒนาถึงได้ชื่อเล่นว่าปอดใจกลางอโศกนะครับก็เนี่ยตึกออฟฟิศมากมายเลยแต่ว่าที่เราอยู่เนี่ยก็เป็นสนามหญ้านะครับที่จัดกิจกรรมให้กับโรงเรียนเนาะซึ่งเวลานักเรียนเรียนจบเนี่ยก็จะรับ diploma กันที่นี่ก็จะยืนกันบนสนามที่เป็น stand นะครับแล้วก็จากนั้นก็เดินลงมารับปริญญาบัตรตรงข้างล่างนี่ครับ แต่ละ station หรือแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะมีระบบพี่น้องหัวโต๊ะนะครับก็คือพี่ม.6 เนี่ยจะนั่งหัวโต๊ะแล้วก็จะมีน้องม.5 ม.4 ม.3 ม.2 ม.1 นั่งรวมกันเป็นกลุ่มๆนะครับน้องเนี่ยจะมีหน้าที่ไปหยิบจานชามแล้วก็พวกช้อนส้อมให้พี่ๆนะครับส่วนพี่เนี่ยมีหน้าที่ตักอาหารให้น้องๆเวลาเติมแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของรุ่นพี่ที่จะดูแลน้องๆในโต๊ะนั่นเองครับเพื่อเป็นการฝึกเข้าร่วมกับคนที่อายุมากกว่าและน้อยกว่าน้องก็จะได้ฝึกว่าเวลาเราอยู่กับรุ่นพี่เนี่ยต้องทำตัวยังไงแล้วรุ่นพี่เนี่ยต้องฝึกในการดูแลรุ่นน้องยังไงครับ ในช่วงมัธยมก็เป็นเด็กวัยกำลังโตใช่ไหมครับในช่วงเบรกเนี่ยเขาก็จะมีของว่างให้ signature ของที่นี่เลยก็คือนมนะครับแล้วก็เป็นกล้วยน้ำว้า แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าใครนำนะครับดูผลงานนะครับ เป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4แล้วกันฝากคอมเมนต์กันหน่อย ก็ข้างบนนี้จะเป็น museum ของทางโรงเรียนวัฒนานะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากกว่า 150 ปี ก็จะมี museum ที่เก็บของที่ระลึกหรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่ถูกใช้ในอดีตไว้ จะได้จำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนการสอนกันยังไง แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน อันนี้สมัยก่อนนะครับจะใช้โต๊ะเรียนแบบนี้ซึ่งมีชื่อเล่นว่าเก้าอี้เกรงใจนะครับเพราะว่าการที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันจะมีโต๊ะที่เพื่อนๆที่นั่งหลังเราเนี่ยต้องใช้เรียนเนาะเพราะฉะนั้นเราจะสั่นขาเราจะขยับโต๊ะอะไรก็ต้องเกรงใจคนข้างหลังนะครับก็เป็นที่มาของชื่อนี้ที่อยู่ตรงหน้าเคนก็เป็นเตียงสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นเตียงไม้จริงๆก็ยังดูนอนได้อยู่นะอาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับเคนแต่ว่าถ้าเป็นน้องๆก็คิดว่าน่าจะยังพอดีอยู่ครับแล้วก็จริงๆสมัยก่อนมีสอนปักเย็บด้วยนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยจะเป็นเครื่องที่เมื่อก่อนเขาใช้สอนกันแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้เคนก็อยู่ที่ Area Private Study ของโรงเรียนวัฒนานะครับ ซึ่งตรงนี้มีชื่อเล่นว่าคาเฟ่ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถจองเพื่อมาใช้งาน Facility ที่นี่ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น private study นะครับ แล้วก็สำหรับเด็กม.5 ม.6 ที่ต้องการโฟกัส ต้องการความเงียบหน่อยเพื่อสอบเข้ามหาลัย ก็จะเห็นได้ว่าจะ study เป็นกลุ่มหรือว่า study คนเดียวก็ได้เหมือนกัน ถึงแม้โรงเรียนนี้จะไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้ามา แต่ว่า iPad เนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ได้ ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถพก iPad มาเรียนได้ครับ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยนักเรียนก็ใช้ iPad ในการเรียนรู้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องแนะแนวของโรงเรียนนะครับ บวกกับเป็นห้องจิตวิทยาด้วยนะครับ ซึ่งเด็กที่นี่จบม.5 ม.6 เนอะหลายๆคนก็ต้องเข้ามหาลัยใช่ไหมครับ ก็จะมีครูแนะแนว ดูว่าคณะไหนเหมาะกับเขามหาลัยไหนเหมาะกับเขา ยุควัยรุ่นเนอะเราก็อาจจะมีเรื่องที่เราอยากจะปรึกษานักจิตวิทยาที่จะเป็นเชิงลึกก็สามารถมา book ตารางเวลาได้ แล้วก็จะมีนักจิตวิทยาที่เป็นศิษย์เก่าของที่โรงเรียนเนี่ยครับมา support ตรงนี้เลยโดยเฉพาะครับ ครับ ตอนนี้เคนก็อยู่กับที่ห้องสมุดของโรงเรียนนะครับ ชื่อ Ellenwood Library นะครับ เดี๋ยวตามมาดูว่าห้องสมุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ครับ ก็จะเห็นว่ามีหนังสือหลายแบบมากเลยนะครับ ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ทั้ง fiction แล้วก็ non-fiction นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกแล้วก็อ่านได้เต็มที่เลย แล้วก็จริงๆก็มีคอมพิวเตอร์เผื่อนักเรียนอยากใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น reading pod นะครับที่สามารถอ่านได้หลายๆคนหรืออ่านด้วยกัน แล้วก็ study เป็น private group หรือว่า self study คนเดียวก็ได้เหมือนกันครับ ครับ ตอนนี้เคนก็อยู่กับอาจารย์เจนผู้จัดการของโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆที่ให้เคนกับทีมงานเข้ามาถ่ายโรงเรียนโรงเรียนสวยมากเลยครับอาจารย์เจนครับ
ค่ะ เหรอคะขอบคุณมากค่ะ
คำถามแรกเลยแล้วกันครับอาจารย์
ค่ะได้เลย
คิดว่าอะไรเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยที่อยู่มากว่า 150 ปีแล้วครับ
เอกลักษณ์ของโรงเรียนนี้นะคะคือความรักและความผูกพันที่เรามีต่อกันแล้วก็ลูกๆเราก็ส่วนมากแล้วหลายคนที่ติดเข็มอยู่โรงเรียนถึง15ปีก็เป็นความที่เราพยายามสร้างความรักและความผูกพันซึ่งกันและกันแล้วก็ขณะเดียวกันเราพยายามสร้างมารยาท
ครับดีมากเลยครับอาจจะฝากอาจารย์ให้ข้อความกับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่านักเรียนที่กำลังมองหาโรงเรียนว่าวัฒนาอาจจะเหมาะกับเราไหมหรือว่าควรจะสมัครดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับฝากถึงเด็กๆและครอบพ่อแม่หน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็น้องๆก็คือว่าที่โรงเรียนวัฒนาเนี่ยนะคะเรานอกจากภาษาไทยที่เราให้แล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเรายังเน้นอีกมากมายเลยนะคะสิ่งที่เราเน้นมากๆนะคะคุณพ่อคุณแม่คือการที่เด็กไม่ติดมือถือค่ะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือวิชาชีวิตถ้าเด็กอยากเล่นคอมพิวเตอร์อยากเล่นเกมเนี่ยเราก็มี e-sport club ให้เขาได้เล่นเลยค่ะให้เขาได้ฝึกและเราก็มีเป็น Content Creator Club คือเรามีหลายคลับนะคะที่เด็กเนี่ยจะหาความรู้ความสามารถได้
ได้ครับก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ท่านขอบคุณอาจารย์เจมากเลยนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนเรานะคะ
เป็นไงกันบ้างครับกับโรงเรียนวัฒนาเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าใครสนใจสมัครสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยเพื่อนๆชอบโซนไหนมากสุดส่วนตัวเคนเนี่ยเคนชอบตอนเช้าเลยที่เป็น choir คือนักร้องประสานเสียงได้ดีแล้วก็เพราะมากๆเลยเคนจะไปไหนต่อเนี่ยฝากกดติดตามเราจะได้ดูคลิปต่อไปกันนะครับวันนี้เคนไปก่อนละบ๊ายบาย ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Ken Special นะครับ เมื่อกี้พูดถึงน้องมินนี่ Gidle ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็มาตามหาคุณครู ที่เคยสอนคุณมินนี่มาแล้วกันครับวันนี้เคนอยู่กับครูสมรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับฝากแนะนำตัวได้เลยครับ
ค่ะ คุณครูสมรค่ะ ก็เคยสอนมินนี่ตอนมินนี่อยู่ม.5 นะคะ แล้วก็เป็นคุณครูประจำชั้นของมินนี่ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วมินนี่ก็เป็นเด็กน่ารักนะคะ สดใสร่าเริงเฮฮาบ้างฮาฮาต้องต้องบางบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้ำใจนะ มีความเป็นผู้นำมินนี่เป็นประธานรุ่นเขาก็ช่วยดูแลเพื่อน เพื่อนเกรงใจอย่างเงี้ย ให้เกียรติเขาเวลาเขาพูดอะไรเพื่อนก็จะเชื่อฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วเขาแบบร้องเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่เขาเต้นเก่งดนตรีก็ได้ครอบครัว support อย่างมากมินนี่ก็ไปตอนม.5
อ๋อ
กีฬาสีเสร็จมินนี่ก็ไปเป็น lead
อ๋อเป็นลีดด้วย
ใช่น่ารักเขาน่ารักมีน้ำใจกับคุณครูก็นอบน้อมรู้กาลเทศะ
ครับ ครับครับถ้าคุณมินนี่ดูอยู่นะครับอาจารย์อยากฝากอะไรถึงน้องไหมครับ
ก็ยินดีกับเขาเนาะตอนไปก็ห่วงเขามาลาอย่างเงี้ย <chuckles> เขาบอกว่าเขาอยากไปอย่างเงี้ยแต่เราก็ห่วงนะแต่พอเห็นเขาได้ดีเราก็ดีใจ
ครับ แล้วก็เห็นอาจารย์บอกเขาเพิ่งกลับมาเยี่ยมโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะเคยมาเยี่ยมโรงเรียนเรื่อยๆก็เขาก็กลับมาเรื่อยๆนะคะกลับมาบางช่วงอย่างเงี้ยกับเพื่อนเขาก็ยังเออมินนี่มาครูอะไรอย่างเงี้ย
ครับซึ่งเคนคิดว่ามันเป็นส่วนที่ดีเพราะโชว์ให้เห็นถึง alumni ของที่นี่เนอะว่าแบบจบไปแล้วเราก็ยังกลับมาเจอน้องๆมาเจอคุณครูแล้วก็ไม่ลืมเนอะว่าได้ดีมาเนี่ยเพราะโรงเรียนเพราะคุณครูสมรนะครับ
ใช่ อืม ใช่ อืม <chuckles> ไม่ทั้งโรงเรียนค่ะไม่ใช่คุณ
ทั้งโรงเรียนวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ